ก็ยกให้เป็นดาราสายบุญไปแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดังเบลล่าราณีแคมเปญที่มักใช้เวลาว่างไปกับการทำบุญบริจาคเงินให้วัดโรงพยาบาลหรือผู้คนที่ขาดแคลนที่การเปิดตัวแฟนใหม่อย่างเป็นทางการครั้งแรกของเธอนั้นยังเป็นการเข้าวัดทำบุญด้วยกันเมื่อเดือนเมษายนของปีที่แล้วเลยล่ะค่ะที่ชาวเน็ตมาทราบข้อมูลภายหลังว่าหนุ่มคนนั้นก็คือนักธุรกิจวิลชวิณเจรวนนท์หวานใจคนใหม่ของเธอที่กำลังคบหาดูใจกันจนถึงปัจจุบันและเมื่อไม่นานมานี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเบลล่าก็ได้ไปทำบุญที่แฟนๆก็แอบหวังเบาๆคุณวิวไปด้วยหรือเปล่าที่ด้านเบลล่าก็ตอบมีหวานใจไปด้วย
ไปด้วยไหมคะ
มีหวานใจเป็นคนตัวเล็กๆ ชื่อคุณปราณีไปด้วยกันนะคะ เออ ไม่ได้ไปอะค่ะ
เพราะว่าถ้าเบลล่าไปทำบุญที่ไหนก็จะได้ไปคุณวิวที่นั่น
โอ้โหแต่ว่าน่าจะตามไปทุกอันไม่ไม่ไหว ค่ะ
แต่เราก็ชวนตลอดใช่ไหมคะ
คือเบลอะแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ว่าดูความเหมาะสมด้วย แล้วก็เออช่วงนี้เบลไม่ได้มีถ่ายเบลก็จะมีว่างวันธรรมดา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันธรรมดาเขาทำงานค่ะ
เขาเคยบอกไหมเวลาที่แบบเราไปทำบุญด้วยกันเขาบอกว่าเฮ้ยมันเออมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยสถานที่แบบ
เอมเขาก็ก็แบบเหมือนสาธุกับเราอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราทำอะค่ะ
ก็เก่งมากค่ะแม่นายบ่าวก็คิดว่าหวานใจคนนั้นก็คือพี่หมื่นล้านซะอีกเธอก็หมายถึงคุณแม่ปราณีนี่เอง